สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการหาที่อยู่ในอเมริกานะคะ โดยใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของเรามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สัญญาว่าจะมาลงอะไรที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าที่พักในอเมริกามีหลายแบบมากๆ ซึ่งส่วนมากเนี่ยการเช่าจะต้องใช้ credit score นะคะ credit score หมายถึงอะไร credit score ก็คือสิ่งที่เป็นตัวการันตีนะคะว่าเราเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่ดีหรือเปล่านะคะ ซึ่ง credit score จะเป็นตัวสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรานะคะ ไม่ว่าเราจะไปซื้อจะไปผ่อนหรือจะไปเช่าอะไรก็ตาม ถ้าเรามีคะแนนที่ดีเนี่ยเราก็จะมีความน่าเชื่อถือนะคะ แต่ credit score ไม่ใช่ว่าเราเข้ามาอเมริกาปุ๊บ เรามีกรีนการ์ดปุ๊บ หรือว่าเรามี ID ปุ๊บ เราจะมี credit score เลยไม่ใช่อย่างนั้น credit score เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ ในการค่อยๆสะสมนะคะ แปลว่าเมื่อเราเข้ามาเริ่มต้นที่นี่แล้วเนี่ยเราจะต้องมีหนี้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้จากบัตรเครดิต หรือว่าหนี้จากอะไรที่เราสามารถสร้างได้ง่าย ๆนะคะ เพื่อที่เราจะสร้าง credit score สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวของเราเองค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะที่จะต้องใช้ credit score การเช่าบ้านหรือว่าการแชร์บ้านบางประเภทเนี่ยก็ไม่ต้องการเช็ค credit score นะคะ แน่นอนเลยว่าการแชร์บ้านนะคะกับคนชาติเดียวกัน หรือว่าคนประเทศเดียวกันเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ credit score ในการยืนยันเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นการใช้มัดจำมากกว่าเหมือนของประเทศไทยเราเวลาเราไปเช่าที่อยู่เนี่ยเราก็จะใช้มัดจำใช่ไหมคะ หลาย ๆ ที่ในการแชร์บ้านก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันก็คือใช้มัดจำแทนนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องตรวจสอบ credit score ก็ได้ ส่วนในกรณีอพาร์ตเมนต์นะคะ บางอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ไม่ใช้ credit score นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เอกสารบางอย่างในการยืนยันความน่าเชื่อถือ เช่นสลิปเงินเดือน หรือว่าการอ้างอิงการทำงานจากหัวหน้างานต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นการช่วยค้ำได้นะคะ การหาที่พักในอเมริกานะคะ แน่นอนว่าก่อนที่เพื่อนๆจะย้ายมาอยู่ในอเมริกาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาออนไลน์ได้เลยนะคะ จากเว็บไซต์ต่างๆ คนที่นี่ก็นิยมหาที่พักในเว็บไซต์ออนไลน์เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่เพิ่งย้ายมาเลย ที่ยังไม่ได้มีข้อมูลยังไม่รู้จักใครแล้ว ยังไม่รู้ว่าเมืองที่จะไปอยู่เนี่ยเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย ด้านคมนาคม หรือว่า ด้านแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จะบอกว่า Airbnb ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ถูกและดีนะคะ Airbnb เนี่ยก็จะมีให้เช่าทั้งรายวันแล้วก็รายเดือนใช่ไหมคะ ซึ่งรายเดือนเนี่ยราคาก็จะโอเคพอๆกับพวกอพาร์ตเมนต์เลยนะคะ ซึ่งทางนี้เนี่ยก็อยู่ที่ย่านอยู่ที่สิ่งอำนวยความสะดวก และห้องพักที่เราไปเช่าพักเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เกือบจะทุกอย่างโดยที่เราแทบจะไม่ต้องซื้อเลยไม่ว่าจะเป็นที่นอนผ้าปูเตียง แล้วเราก็สามารถใช้ตู้เย็นใช้ไมโครเวฟใช้เครื่องซักผ้าที่เขามีให้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะแบบแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรใหม่เลยสำหรับการมาเริ่มต้น เราจะได้รู้ว่าโอเค แบบย่านนี้มันเหมาะกับเราไหม ตรงนี้มันปลอดภัยไหม แล้วก็เรามีอะไรที่จะต้องซื้อไหม คือแบบมาเริ่มก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ Airbnb ก็จะเป็นหนึ่งทางเลือกที่อยากจะแนะนำแบบที่2ก็ยังคงเป็นวิธีที่ถูกและดีอีกเหมือนกันก็คือการไปแชร์บ้านนะคะ อย่างของเราเนี่ยเราอยู่ที่ซีแอตเทิลใช่ไหมคะ มันก็จะมีกลุ่มคนไทยในซีแอตเทิลก็สามารถเข้าไปในกลุ่มนะคะ แล้วก็ไปดู หรือว่าเราจะไปโพสต์เองก็ได้ประมาณว่าหาที่พักแถวนี้งบไม่เกินเท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะเข้าไปดูโพสต์เก่าๆที่มีพี่ๆเขาได้มาปล่อยทิ้งไว้แล้วเราก็สามารถติดต่อไปนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะคะ อย่าโอนเงินก่อน ให้ไปเจอให้ไปเห็นก่อนแล้วค่อยโอน ตัดสินใจโอเคค่อยโอน อย่าโอนเงินก่อนเป็นเด็ดขาดนะคะ ค่อยๆหาไประหว่างที่แบบใครที่กำลังมี plan ที่จะย้ายกำลังอยู่ที่ไทยเตรียมตัวจะบินอะไรเงี้ย ก็คือมีเวลาว่างก็คือหาข้อมูลพวกนี้รอได้เลยนะคะ คือแบบยิ่งเราหาข้อมูลได้เยอะเรามีตัวเลือกเยอะมันก็จะดีกับเรา และสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน หรืออยากอยู่เงียบๆอยากอยู่กับตัวเองหรืออยู่กับครอบครัว หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่มาพ่อแม่ลูกไม่ต้องการจะไปแชร์กับท่านอื่น อยากจะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ อยากจะเช่าบ้านอยู่ อยากจะเช่าห้องอยู่ ก็สามารถหาที่พักออนไลน์ได้นะคะ ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยจะมีเว็บไซต์หาที่พักออนไลน์ที่ดังๆเลยก็จะมี apartment.com นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เราเนี่ยหาอพาร์ตเมนต์แล้วเราก็ได้อพาร์ตเมนต์มาจากเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้เพื่อนๆก็สามารถใส่ย่านที่เราอยากจะไปอยู่ใส่ห้องนอนไปเลยว่าอยากได้กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำงบประมาณเท่าไหร่ เว็บไซต์เขาก็จะช่วยหาให้เลยนะคะ แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ก็คือเว็บไซต์ Zillow นะคะ เว็บนี้ก็จะมีคนใช้เยอะมากๆ ก็จะเป็นตัวเลือกคล้ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปหาได้ บางครั้งเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์เดียวกัน สมมติว่าอยู่ในเว็บไซต์นี้ราคา 2,000 แต่พอมาอยู่อีกเว็บไซต์หนึ่งราคา 1,950 แบบนี้ก็มีนะคะ ก็แบบสามารถเช็คได้เลยนะคะ ก็แบบเช็คหลายๆเว็บไซต์เนาะ แล้วก็จะมีอีกหลายๆเว็บไซต์นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราเอามาเกริ่นแค่ 2 เว็บไซต์นี้ก่อนเนาะ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือวิธีการ walk in นะคะ ตอนที่เราหาอพาร์ตเมนต์ช่วงแรกๆเนี่ย พอหลังจากเราเลิกงานนะคะ เราก็หาใน Google Map เลยนะคะ ว่ามีอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีไหม ว่าแบบปล่อยให้เช่าไหม มันก็จะขึ้นใน Google Map ว่าแถวเนี้ยมีอพาร์ตเมนต์แถวไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็เลิกงานเราก็เดินเดินไปเลย เดินไปดูนะคะ ว่าตรงนี้มีอพาร์ตเมนต์ไหม แล้วเราก็เข้าไป walk in ถามเขาเลยว่าแบบมีว่างให้เช่าไหม เดือนเท่าไหร่ ถ้าอยากจะ apply เนี่ยจะต้องการข้อมูลด้านไหนบ้าง ต้องมี credit score เท่าไหร่ ต้องมัดจำอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้อดีของการที่เรา walk in เนี่ยเราก็จะไปเห็นห้องได้เลยว่าห้องหน้าตามันเป็นประมาณไหน เพื่อนบ้านรอบข้างเป็นประมาณไหน เดินจากที่ทำงานไปเนี่ยใกล้หรือไกล ตรงนี้ก็จะดี ตรงนี้ที่ว่าเราได้เห็นทุกอย่างแต่มันก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันก็ต้องไปเดินไปหาเยอะใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะในการหาที่พักเอามาฝากเพื่อนๆเนาะกลับมาที่การหาอพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ เรากับ roommate เนี่ยช่วยกันหาอพาร์ตเมนต์ทีนี้ roommate เนี่ยก็ไปเจออพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าอยู่ปัจจุบันนี้นะคะในเว็บ apartment.com แล้ว roommate ก็ส่งมาให้เราดูเนาะว่าอพาร์ตเมนต์เนี้ยอยู่แถวนี้นะอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานแบบไปดูด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้าไปแล้วถึงจะเข้าไปนัดหมายกับเจ้าของบ้านได้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราดันเลื่อนๆไปข้างล่างแล้วมันมีเบอร์โทรเจ้าของบ้านอะติดไว้อยู่พอดีเลย เราก็เลยไม่ล็อกอินตรงนั้นไปนะคะ แล้วเราก็เลยเอาเบอร์โทรเนี่ยส่งข้อความไปหาเจ้าของบ้านเลยนะคะ ว่าฉันเนี่ยสนใจอพาร์ตเมนต์ของคุณ แล้วก็สามารถขอจองเข้าไปเยี่ยมชมอพาร์ตเมนต์ของคุณเนี่ยผ่านข้อความนี้ได้หรือไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็ใจดีนะคะ เขาก็บอกว่าได้ก็นัดวันกันมาดูได้เลยอย่างนี้เราก็เข้ามาดูนะคะแล้วปรากฏว่าเราก็ค่อนข้างจะโอเค ส่วนมากที่พักในอเมริกาเนี่ยก็จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ ก็จะเป็นห้องเปล่าเลย พอเข้ามาดูแล้วเนี่ยก็จะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเองทีหลังนะคะ เวลาจะ apply เข้าที่พักในอเมริกาเนี่ยก็จะต้องมีค่าธรรมเนียมนะคะ อย่างแรกเลยก็จะมีค่าสมัคร แล้วก็จะมีค่าแรกเข้า แล้วก็จะมีค่าจ่ายล่วงหน้านะคะ ถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวก็อาจจะต้องจ่ายค่าน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ แล้วบางที่ก็จะมีค่าจอดรถ หลังจากที่เรามาดูบ้านแล้วเรารู้สึกโอเคแล้วเนี่ยเราก็ตกลงกับเจ้าของบ้านนะคะ ว่าเราโอเคกับบ้านนี้เราสนใจที่จะเช่าแล้วก็สนใจจะทำสัญญานะคะ เราก็ถามเขาว่าเนี่ยเราเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้แบบประมาณ 4-5 เดือนเองนะ แล้วเราคิดว่า credit score ของเราเนี่ยยังไม่น่าเชื่อถือพอแบบกลัวว่ามันจะไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือทำยังไงได้บ้าง เจ้าของบ้านก็ใจดีนะคะเขาก็บอกว่าแบบเขาไม่ต้องเช็ค credit score ก็ได้ก็คือให้เราเนี่ยโชว์สลิปเงินเดือนของเราแล้วก็โชว์แบบข้อมูลการจ้างงานว่าเราเป็นพนักงานของบริษัทนี้ แล้วก็ส่งเลขโซเชียลให้เขานะคะ ก็เราก็ส่งอะไรเสร็จสรรพไปเขาก็อนุมัติแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถย้ายเข้าอยู่แล้วก็จ่ายได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยจะมีค่าแรกเข้า 1,000 เหรียญเราก็หารกันนะคะ แล้วก็จะมีค่าเช่าล่วงหน้า 1 เดือนแค่นั้นเลยค่ะ ที่เราเช่าเนี่ยก็คือ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ 1 ครัว 1 โถง ราคา 1,650 เหรียญ ไม่รวมไฟอย่างเดียว ซึ่งค่าไฟที่นี่ตอนหน้าหนาวเนี่ยก็เฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 100 เหรียญนะคะ ส่วนค่าอื่นเนี่ยรวมหมดแล้วก็คือค่าแก๊สค่าน้ำก็คือจะรวมอยู่ในค่าเช่าบ้านอยู่แล้วนะคะ